มาในหัวข้อ ประจุในสนามไฟฟ้าและในสนามแม่เหล็กพร้อมๆกันนะครับนักเรียน ในหัวข้อที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า เราให้อนุภาคที่มีประจุนั้นเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กอย่างเดียวนะครับในสนามแม่เหล็กอย่างเดียว ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าและแม่เหล็กพร้อมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนักเรียน ทีนี้ เรามาทวนนะครับกลัวนักเรียนจะลืมนะครับเรามาทวน ตอนนี้เราเห็นประจุสองประจุประจุที่เราเห็นสีเขียวกับสีแดงสีเขียวเป็นประจุเจ้าของสนามที่เป็นบวก สีแดงเป็นประจุเจ้าของสนามที่เป็นลบนะครับนักเรียน ทีนี้นะครับ ครูจะลองเอาประจุทดสอบที่เป็นบวก ที่เป็นบวกมาวางไว้ใกล้กับประจุเจ้าของสนามที่เป็นบวกนะครับนักเรียน คิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วนะครับประจุบวกที่นำมาทดสอบจะถูกเจ้าของสนามถีบกระเด็นออกไปนะครับ ประจุทดสอบกระเด็นออกไปเลยนะครับ กระเด็นออกไปด้วยแรงอะไรครับ แรงที่กระเด็นออกไปก็คือแรง คิว อี มีค่าเท่าไหร่ก็คือมีค่าเท่ากับ คิว อี Q Q ก็คือประจุทดสอบตัวนี้เนี่ย ถ้ามัน มีประจุมากมันก็ถูกถีบออกไปแรงมาก ถ้ามันมีค่าน้อยมันก็ถูกถีบออกไปด้วยค่าน้อยนะครับอีกอันนึงก็คือ ตัว E ถ้าเจ้าของสนามมีความเข้มของสนามมากมันก็จะมีแรงถีบมากแต่ถ้าความเข้มของสนามมีค่าน้อยมันก็จะ ถีบด้วยแรงที่น้อยลงนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่าแรงตัวนี้ก็มาแฝงตัวนะครับไอ้เจ้าแรงตัวนี้ก็มาแฝงตัวอีกแล้วแหละนะครับ แฝงตัวอยู่ในที่ไหนแฝงตัวอยู่ใน สนามไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นพอมันมาแฝงตัวอยู่ในสนามไฟฟ้า ก็เลยห้อย ตัว E ลงไปให้รู้ว่าแรงตัวนี้คือแรง สนามไฟฟ้านะนะครับ นักเรียนงงไหมครับ แรงตัวนี้คือแรงที่เกิดจากสนามไฟฟ้านะครับ แรงตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าแรงตัวนี้สามารถที่จะแฝงตัวอยู่ในไหนก็ได้นะครับ ไปอยู่ในสนามแม่เหล็กก็จะเป็นแรงสนามแม่เหล็กไปอยู่ใน วงกลมก็จะเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าครูเอาประจุทดสอบที่เป็นลบ มาวางไว้นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับนักเรียน ลองนึกดูว่าจะเกิดอะไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนประจุลบตัวนี้ก็จะถูกเจ้าของสนามดึงดูดเข้ามานะครับ ดึงดูดเข้ามาด้วยแรงอะไร ดึงดูดเข้ามามากน้อยแค่ไหนแรงเท่าไหร่นะครับ ก็คือด้วยแรง เอฟ อี เท่ากับ คิว อี นะครับ ประจุลบจะถูกดึงดูดเข้าประจุบวกจะถูกดึงดูดอาจจะถูกผลักออกนะครับ ก็ เป็นไปตามที่เรารู้กันก็คือถ้าประจุบวก ใกล้กับประจุบวก มันจะผลักกันนะครับ ผลักกันถามว่า ใครผลักแรงกว่าใครก็คือออกแรงผลักเท่าๆกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าประจุตัวเล็กนั้น มันเบากว่ามันก็เลยถูกผลักออกไปไอ้เจ้าที่ประจุใหญ่กว่ามันเสถียรมากกว่ามันก็จะอยู่นิ่งกับที่นะครับ ถ้าประจุลบกับประจุลบมาวางใกล้กันมันก็จะผลักกันเช่นกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่บวกกับลบมาใกล้กันมันจะออกแรงดึงดูดกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปตามหลักนี้นะครับประจุเหมือนผลัก ประจุต่างจะออกแรงดึงดูดใช่ไหมครับโอเคนะครับ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูด้านขวามือนะครับด้านขวามือประจุเจ้าของสนามเป็นประจุลบ ถ้าครูเอา ถ้าครูเอา ประจุบวกมาทดสอบนะครับประจุบวกมาทดสอบจะเกิดอะไรขึ้นครับตัว Q นะครับจะเกิดแรง ดึงดูดเข้าก็คือ ประจุต่างจะดึงดูดใช่ไหมครับแต่ถ้าครูเอาประจุลบที่เหมือนกันมาทดสอบ มันก็จะผลักกันออกไป อ่าโอเค เดี๋ยวครูจะวาดรูปใหม่นะครับขอวาดรูปใหม่นิดนึงนักเรียนจะได้เปรียบเทียบง่ายขึ้นประจุ Q ตัวนี้ครูจะมาวางไว้ใกล้ๆกับ ประจุ ลบบวก Q นะครับ อันนี้คือประจุลบ Q ลบ Q โอเคนะครับแรงที่ถูกดูดถูกผลักตัวนี้ก็คือแรง คิว อี ตัวนี้นะครับ แรง คิว อี ตัวนี้โอเค อ่ะสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนสังเกตก็คือว่านะครับ ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับดูฝั่งประจุเจ้าของสนามที่เป็นบวกนี้ก่อน ดูประจุนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าประจุเจ้าของสนามเป็นประจุบวก นะครับแล้วประจุทดสอบก็เป็นบวก เราจะเห็นว่า แรง คิว อี กับสนาม E ตัวนี้มีทิศเดียวกัน นี่คือทิศของสนาม E อันนี้คือทิศของแรง เอฟ อี นะครับ ถ้าประจุที่มาทดสอบนั้นเป็นประจุลบจะเห็นว่า แรง F กับทิศของ E จะสวนทางกัน โอเคนะ ถ้าประจุบวกจะไปตามสนามถ้าประจุลบจะสวนทางกับสนามมาดูฝั่งนี้ครับ สนามมีทิศพุ่งเข้าใช่ไหมเอ่ย สนามมีทิศพุ่งเข้าถ้าประจุบวกจะมีทิศเดียวกับสนามดูหัวลูกศรนะครับถ้าประจุลบจะสวนทางกับสนามนะครับ ครูจะให้เราดู หลักแค่นี้นะครับอ่าต่อมานะครับ ดูในกรณีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับแล้วก็คู่ขนานหัวข้อกับ กับภาพอยู่คนละอยู่คนละหน้านะครับขออภัยด้วยอ่ะทีนี้ดูนะครับในกรณีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอโดยปกติแล้วสนามนั้น สนามของไฟฟ้านั้นจะมีทิศ พุ่งออกจากขั้วเหนือแล้วก็พุ่งเข้าหาขั้วใต้นะครับ เราจะเห็นว่าระยะห่างของเส้นแรงนะครับระยะห่างของเส้นแรงมันมีระยะห่างที่สม่ำเสมอกันเราจึงเรียกสนามไฟฟ้าชนิดนี้ว่าสนามไฟฟ้าแบบสม่ำเสมอนะครับโดยสูตรของเขาก็คือ E เท่ากับ V ส่วน D จากหลักที่เรา พูดกันข้างบนเมื่อกี้เราจะเห็นว่า ถ้าเอาประจุบวกมาวางไปทางไหนครับแน่นอนมันต้องไปตามสนามนะครับทิศของสนามไปทางนี้ใช่ไหมครับถ้าเอาประจุลบมาวางแล้วครับ ประจุลบก็จะเคลื่อนที่ย้อนไปนะครับสวนทางกับสนามตามนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ในกรณีประจุอยู่ในสนามนั้นไม่ต้องใช้กฎมือขวาเราสังเกตที่ทิศของสนามแล้วก็ประจุทดสอบว่าถ้าประจุบวกมันจะไปตามสนามถ้าประจุลบมันจะสวนทางกับสนามเท่านี้เองนะครับเราไม่ต้อง ไปใช้กฎมือขวานะครับ ทีนี้ เราจะมาดูในกรณีที่หากว่าเราเอาสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้า มารวมกันนะครับมารวมกัน อยู่ในที่เดียวกันนะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับครูจะลองขยายภาพดูนะครับ จะลองขยายภาพดูนิดนึงนะครับ ในกรณีภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นการทดลองรังสีแคโทดนะครับซึ่งครูจะไม่อธิบายที่มาที่ไปแล้วกันนะครับแล้วครูจะมาโฟกัสตรงนี้นะครับ ในบริเวณนี้เราจะเห็นว่า สี สีฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับสีฟ้าฟ้าที่เราเห็นเนี่ยนี่คือ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กฝั่งนี้จะเป็นขั้วเหนือ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วใต้ โดยแม่เหล็กจะมีธรรมชาติก็คือมีทิศ <coughs> พุ่งจากเหนือไปใต้นะครับ แล้วสีแดงๆตรงนี้นะครับสีแดงๆบริเวณนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีแผ่นสีเหลืองสองแผ่น บางประกบกันอยู่เนี่ยนะครับข้างบนแน่นอนว่าจะต้องเป็น ประจุบวก ประจุบวกนะครับข้างล่างแน่นอนต้องเป็นประจุลบสีแดงๆนี่คือทิศของสนาม ไฟฟ้านะครับนักเรียนอ้าวทีนี้นักเรียนถ้าเราเทียบนะครับ เราจะเห็นว่าทิศของสนามไฟฟ้า จากบนลงล่างอ้าวเขาบอกแล้วขั้วบวกและขั้วลบนะครับตามนี้นะทิศของสนามไฟฟ้าจากบนลงล่างลงดิ่งในแนวแกน y นะครับ ส่วนทิศของสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าไปในกระดาษเห็นไหมครับสีฟ้าๆนะครับจากภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่าหัวลูกศรพุ่งเข้าไปในกระดาษแน่นอนเวลาเราเขียนนะครับเราจะเขียนเป็นกากบาทเห็นไหมเอ่ยนะครับตอนนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่า ตรงนี้เป็นแผ่นกระดาษนะครับตรงนี้เป็นแผ่นกระดาษแล้วตาเรามองตรงนี้ ตาเราอยู่ตรงนี้นะครับนักเรียน นี่คือตาของเรา ตาของเรากำลังมองนะครับ ครู อ๋อปากกาครูไม่ให้ความร่วมมือเลยนักเรียน อันนี้นะครับจมูกนะครับจมูก เนี่ยนะครับ ครูเกิดในสมัยการ์ตูนญี่ปุ่นกำลังเฟื่องฟูนะครับ ฟึบฟึบตาเรามองตรงนี้ ถ้าตาเรามองตรงนี้เราจะเห็นว่า เราจะเห็นก้นของลูกศรนะครับก็คือมองเห็นสนามแม่เหล็กพุ่งเข้า ซึ่งเราจะเห็นเป็นกากบาทตามนี้นะครับเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับ จากรูปนี้เราจะเห็นว่าสนามแม่เหล็กมีทิศ ท่านสีแดงนะครับก็คือมีทิศจากข้างบนลงล่างใช่ไหมเอ่ย เป็นสีแดงเดี๋ยวครูจะให้มันสัมพันธ์กับรูป ครูจะให้มันสัมพันธ์กับรูปละกันนะครับให้เป็นสีแดง ทิศของสนามแม่เหล็กมีทิศจากบนลงล่างโอเคเอ้ยสนามไฟฟ้านะครับมีทิศจากบนลงล่างส่วนสนามแม่เหล็กตัดเข้าไป ข้างในนะครับคือตั้งฉากเข้าไปข้างในทางนู้นเอาเดี๋ยวนะครับ เป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้า ตัดเข้าไปข้างในทางนู้นนะครับ ตัดเข้าไปข้างในโอเคนะครับนี่คือทิศของสนามแม่เหล็กเรามองเห็นเป็นกากบาทนะครับตามนี้นะ อ่ะทีนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับมาย้อนกลับมาที่รูปนี้อีกครั้งหนึ่ง เรายิงอนุภาคอิเล็กตรอนเป็นลำสีแดงๆตัวนี้นะครับยิงมาปึ๊บตอนนี้ในช่วงนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ ในช่วงนี้เนี่ย เป็นเส้นตรง หลังจากนั้นวิ่งเข้ามาในสนามแม่เหล็ก ถ้ามีเฉพาะสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ยังไงครับ ถ้ามีเฉพาะสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ยังไงในเมื่อสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้านักเรียนก็ต้อง ถ้ามีเฉพาะสนามแม่เหล็กนักเรียนจะต้องกางมือแล้วนะครับกางมือปึ๊บอันนี้นิ้วโป้งใช่ไหมเอ่ย แล้วก็นิ้วทั้งสี่ของเราใช่ไหมครับ อ่าปึ๊บนะครับ ฝ่ามือเราจะหันไปทางนู้นตามกากบาทใช่ไหมเอ่ยนะครับ หัวแม่มือคือทิศของ F นิ้วทั้งสี่เรียงชี้ติดกันชี้ไปตาม V ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปตามกฎมือขวาก็คือจะเป็นของโปรตอนแต่ถ้าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ตรงข้ามนั่นหมายความว่าถ้ามีเฉพาะสนามแม่เหล็กนั้นอิเล็กตรอนในที่นี้มันจะเคลื่อนที่โค้งลงนะครับเบนลงไปข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวลบภาพนี้ออกนะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่าถ้ามีเฉพาะสนามแม่เหล็กไม่มีสนามไฟฟ้าอิเล็กตรอนจะเบนลงอย่างนี้นะครับ ตามกฎมือขวานะครับทีนี้ ถ้ามีแต่สนามไฟฟ้าล่ะอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ยังไง ถ้ามีเฉพาะแต่สนามไฟฟ้าอิเล็กตรอนพอมันมาเจอตรงนี้นะครับอิเล็กตรอนที่เป็นลบ มาเจอตรงนี้เจอสนามไฟฟ้าสนามไฟฟ้ามีทิศลง แน่นอนว่า อิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่สวนทางกับสนามไฟฟ้าตลอดเวลามันจะถูกเบนขึ้นนะครับ ถ้ามีแต่ไฟฟ้าอิเล็กตรอนจะเบนขึ้น ถ้ามีแต่แม่เหล็กอิเล็กตรอนจะเบนลง อันนี้เป็นผลจาก เอฟ อี อันนี้เป็นผลจาก เอฟ บี แต่อิเล็กตรอน ปรากฏว่าตามรูปนี้นะครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไป แสดงว่ามันไม่เบนขึ้นไม่เบนลง นั่นหมายความว่าแรง เอฟ อี กับแรง เอฟ บี ไม่มีใครชนะใครนะครับ พอไม่มีใครชนะใคร แรงสองแรงนี้จึงมีค่าเท่ากัน ถามว่ามีแรงไหม มี แต่สองแรงนี้มีค่าเท่ากัน จึงทำให้อิเล็กตรอนนั้นเคลื่อนที่เป็น เส้นตรงได้แบบนี้นะครับ เป็นเส้นตรงได้ไม่เบนไปหาใคร เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจึงสรุปได้ว่า เอฟ อี กับ เอฟ บี เท่ากัน พอมันเท่ากันนักเรียนก็ต้องมาดูเนื้อในของมันว่า เอ้ย ถ้ามันเท่ากันแล้วอะไรจะเท่ากันได้บ้างนะครับ เอฟ อี มีสูตรว่า คิว บี คิว อี นะครับ เอฟ อี มีสูตรว่า คิว อี ส่วน เอฟ บี มีสูตรว่า คิว วี บี เรามารู้จักตัวละครแต่ละตัวกันนะครับ Q คืออะไรครับ ประจุ นี่ก็ประจุเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันเราตัดไปเลยนะครับ มันจะเหลือ E E คือสนามไฟฟ้า V คืออะไรครับ V คือความเร็วของอิเล็กตรอนที่มันเคลื่อนที่อยู่นะครับ B B เรารู้อยู่แล้วว่า B คือ B คือสนามแม่เหล็กนะครับ B คือสนามแม่เหล็กอ่า ทีนี้ พอนักเรียนย้าย B ไปนะครับ B ตอนนี้คูณกับ V อยู่ เราย้าย B ไปเราจะได้ว่า E ส่วน B เท่ากับ V นะครับ สลับสูตรสลับข้างก็จะได้สูตรว่า V เท่ากับ E ส่วน B นะครับ อ่ะทีนี้นักเรียนครับ ประเด็นก็คือว่าประเด็นของเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะมา V เท่ากับ E ส่วน B เราจะเห็นว่า ถ้าปล่อยให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เฉพาะในสนามแม่เหล็กนั้น อิเล็กตรอนจะ เบนลง มันจะเบนลงตามกฎมือขวาใช่ไหมครับ มันจะเบนลงทางนี้ตามกฎมือขวา แต่ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กมีเฉพาะสนามไฟฟ้า อิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่สวนทางกับสนาม อิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่ขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเอาสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้ามาไว้ที่เดียวกัน นะครับ มาไว้ที่เดียวกัน แล้วสองแรงนี้มีขนาดเท่ากัน อิเล็กตรอนจะยังคงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ นะครับ ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ อยากรู้ว่าความเร็วของอิเล็กตรอนตอนนั้นมีค่าเท่าไหร่ ก็หาได้จากสูตร V เท่ากับ E ส่วน B นี่คือหลักการของเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์ของเราว่าเราจะทำยังไงนะครับ นักเรียนดูติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าโจทย์มันคืออะไรนะครับ